เขื่อนมหาสารคามที่กั้นน้ำจากแม่น้ำชีได้เปิดประตูระบายน้ำหลังปริมาณน้ำมีมากขึ้นจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในขณะที่จังหวัดมหาสารคามยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์ภัยแล้งซึ่งอาจจะเกิดจากปรากฏการณ์เอลนีโญโดยได้กำชับและแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมในการแก้ปัญหาทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งติดตามได้จากรายงานครับ
ฝนที่ตกต่อเนื่องทำให้น้ำในแม่น้ำชีเริ่มมีปริมาณมากขึ้น โดยเฉพาะที่บริเวณเขื่อนระบายน้ำมหาสารคาม ได้ยกบานประตูระบายน้ำเพื่อปล่อยน้ำให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ได้มีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร หลังในช่วงที่ผ่านมาหลายพื้นที่ต้องประสบปัญหากับภัยแล้ง ขณะเดียวกันหน่วยงานภาครัฐยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
จังหวัดมหาสารคามมีสองปัญหาก็คือน้ำท่วม ซึ่งถึงฤดูน้ำท่วมก็ต้องไปพูดเรื่องการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่น้ำชี ที่มันไหลผ่านแต่ว่าโดยส่วนใหญ่จังหวัดมหาสารคามพื้นที่มันแล้งมากกว่า เพราะนั้นช่วงนี้เป็นพื้นเป็นช่วงของการเฝ้าระวังพื้นที่ซึ่งจังจังหวัดมีหมู่บ้านทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้เราทำให้อบต.ทุกอบต.สำรวจพื้นที่ที่คาดว่าจะประสบปัญหาภัยแล้ง เรื่องเราก็เป็นโปรแกรมเป็นโปรแกรมที่กรมปภ.ออกแบบไว้ครับเราก็มอนิเตอร์ดูว่า จะพื้นที่ไหนจะประสบปัญหาภัยแล้งแล้วก็เข้าไปให้คำแนะนำในการเตรียมการแก้ไขปัญหาว่าพื้นที่จะรับมืออย่างไรหากไม่สามารถรับมือได้จังหวัดจะเข้าไปช่วยเหลือยังไงซึ่งก็ให้ไปไปทุกพื้นที่ที่เหมือนเราเข้าไปปักธงไว้ว่าพื้นที่ไหนเสี่ยงที่จะเกิดภัยแล้งก็จะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดเน้นเลยก็คือเรื่องของอย่าให้ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเป็นหลัก
จากการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาจมีน้อยกว่าปีที่ผ่านมา และอาจเกิดฝนทิ้งช่วง เนื่องจากปรากฏการณ์เอลนิโญ จังหวัดมหาสารคามจึงได้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเรื่องการใช้น้ำ ขณะเดียวกันได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รายงานสถานการณ์น้ำ และเตรียมความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือประชาชนในทุกพื้นที่
จังหวัดเนี่ยได้รับทราบข้อมูลนี้เนี่ยจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับมาก่อนหน้านี้และได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าในช่วงปีหกหกเป็นต้นไปเนี่ย สถานการณ์เอลนีโญเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทย ก็มีความจำเป็นนะครับว่าเราจะต้องประชาสัมพันธ์และรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัดรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะชลประทานซึ่งก็ต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ยในหลายพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามก็ยังถือว่าระดับน้ำในแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังยังถือว่ามีน้ำเพียงพอแต่ก็รณรงค์นะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้มีการใช้น้ำอย่างประหยัดในทุกมิติครับ
แม้ว่าช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูฝน หลายพื้นที่เริ่มมีน้ำใช้สำหรับการทำเกษตร แต่เพื่อความไม่ประมาท เกษตรกรควรวางแผนกักเก็บสำรองน้ำไว้ใช้ในเวลาที่ฝนทิ้งช่วง พร้อมติดตามข่าวสารการแจ้งเตือนสภาพอากาศ จากหน่วยงานภาครัฐอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากภัยแล้งและน้ำท่วม ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดมหาสารคาม